เอาล่ะวันนี้เอาปืนอัดลมมาเล่น ปืนอัดแก๊ส กับปืนอัดลม
Changing mags.
เนี่ย AK อันนี้นะ skin เนี่ยเหมือนปืนอัดแก๊สมากๆพูดขอโทษครับผมเล็งเนี่ยห่วย มาก
Changing mags.
เล็งเนี่ยห่วยแตกมากครับเมื่อกี้ เอา
Reloading.
ยึดไปเลยเพื่อน เอ๊ะมันเข้าหรือเปล่านะ ขวาเลยเนี่ยเดี๋ยวเข้าแล้วพอ chopper มันมาแล้วอ๋อล่วงแล้วโอเค
Enemy UAV overhead.
เยี่ยม
Enemy care package inbound.
ฮึบ ยังไม่กล้าออกไปตรงนั้น เอ้ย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  ส่องไฟส่องไฟหน่อย ตัวนี้ดีกว่านั่งร้าน
Target lock confirmed.
อยู่ชัวร์ ต้องมีศพบางอุ้ยเชี่ยเชี่ยศพกูเนี่ยแหละศพกูเนี่ยแหละ ใครวะเมื่อกี้
We're taking Alpha.
<laughs>
Losing Charlie. We're taking Bravo.
Reloading.
คุมยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค คุมยากแล้วก็ลั่นช้า
Reloading.
แต่ถ้าเรา snap แม่นๆเนี่ยมันก็โหดอยู่
Sentry gun set.
ไปเฝ้าตรงนี้ไว้ ดูซ้ายไว้ให้หน่อย
Assist your team at B.
เอ้ยกันนะ โอ้เฮียตกใจเพื่อน อ๋อ ไม่มีใครออกมาเลยเหรอ แคมป์กันหมดเลยเหรอ
Holding two, we have the advantage. Friendly UAV overhead. We've lost Alpha.
เข้ากลางไหม กลาง ดูโอ้นั่งร้าน นั่งร้านไม่มีเนาะ ฮึบ
Reloading.
Ready to deploy. Securing C. Securing
มันจะดันออกมานี่โอ้โห
Sentry guns down.
Target lock confirmed.
Fuck
Striker 3-2 on station, go for task.
Enemy personal radar in the air.
Down. Alpha.
มาสิ คอยดันจากตรงนั่งร้าน <laughs> เป็น ที่โปรดของคนเล่น AR นะครับ นั่งร้าน AR กับสไนเนี่ย ใช่ไหม โอ้ โอ้เชี่ยเพิ่งจะเห็นตัวมัน ปึ๊บ โอ้สองแล้ว มาสิ Hello Yeah Hello
Securing Alpha.
อยู่ฝั่งนี้หมดเลย
Charlie.
โอ้
Enemy holds two objectives. Take
โอ้ตกใจ
Those positions. We're being dominated. Get it together. This ain't over yet. We've
ไม่มีใครดันนะฝั่งนี้อุ้ยเหี้ย เฮ้ย มีคนสปอตทางซ้าย
Enemy at the construction site.
อยู่ไหนกัน โอ้ยเชี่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 ย อัดแก๊สหรืออัดลมนี่ไงอัดแก๊สไปให้ก่อนแก๊สน้ำตาคุณนี่แหละเฮ้ย
Enemy at the garage. Changing mags.
ฮุ
X-ray down.
<laughs> ขอบคุณมากเพื่อน <laughs> เพื่อนช่วยเราไว้เมื่อกี้ เอาเฮ้ย
Enemy at the destroyed building.
อุ๊ย
Got your back.
มันเห็นจากไหนวะ บนตึกใช่ไหม โอเค
Kill confirmed.
ฮัลโหล นายก็แคมป์เหมือนกันใช่ไหม <laughs> ฉันก็แคมป์เหมือนกัน ฮัลโหล เสียงเท้านายมันดังเข้ามาในหูฉันเลยนะ <laughs> โอเคออกตรงนี้แล้วกัน แม็กแพรบ โว้ว ไม่นะ <laughs> Alright อัดลม
Grid mark, hit them now.
ปืนอัดลม
Loader 2-0, good copy.
อัดแก๊ส
Cluster strike away.
Enemy at the laundromat.
อัดแก๊สหลบหลังถังแก๊สเหรอ
Reloading.
ทำอะไรกันในห้องน้ำมั่วสุมกันเหรอ ครูครับผมเจอนักเรียนมั่วสุมในห้องน้ำครับ ยิงไม่เคยทันใครเขาหรอกกูนะ สายเหลือเกิน โอ๊ย
Grenade out!
แม่ง หงุดหงิดจัง มาหาป้าป๋าสิครับ
Got you that time.
ไม่เก็บยังไงป้ายแหละ อู้ มากมาย
Grenade out!
ก่าย กอง
Tear gas out!
ร้อย ฮัลโหล จะดักเราเหรอ วู้ ชนะแล้วมั้ง โอ้ยเชี่ย เฮ้ย ท่านแน่ท่านแน่ ท่านแน่ออกมาใช่ไหมล่ะ โอ้ ฮู้ฮู้ เฮ้ เฮ้สาวน้อย โอ้โอ้
Grenade out! Tear gas out!
ยังไงวะเนี่ย โอ้ยไม่ยอมเปิด ซ้าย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  ใช่ปะวะ ไม่ใช่ ตรงกลางเนี่ยแหละเพื่อรักนักไม้ ป้ายเพียบ <laughs> ป้ายเพียบ
Enemy at the office.
มา โอ้โหแต้มฝั่งเราไม่ขึ้นเลยต้องเร่งหน่อย
Contact!
ต้องเร่งทำให้เพื่อน
Get to the new HQ.
โอ้โห เฮ้ย อัดแก๊สเหรอ?